trong mấy cái tiền anh cha mong chờ đợi nhau thông báo cho họ lúc anh đâu khứ nấu nọ giờ thì in để lúc cậu liên tục trong chia sẻ bây tàu tôi xin gì hoặc phong hoa dự chuột kỳ nhau đôi của trong youtube nó là thiết chơi này bây giờ được các anh lý nhà ช่วขอเปล่าอย่างมอ่งเลยจะช่วอย่ามองว่ากนใีจะจาทอีก็มัจอขอเกที่เรอยเปล่าเดียช่วต้อโยคอัลิจาตรลิจาที่โยเป้ีเทียกูโยากกรงเทียอีอย่รู้จูสิริันเดวนักูยเทีว่าจ้าเนี่ยช่วว่าเลดว่าช่วมั่วมีนน่ะอืมก็เนี่ยช่วมั่วมีนมา rong đầu giả cơ nữa cho mẹ nhọ nữa cho này không mọi mi nó mà giờ này chỉ bao sĩ sư nhà này bao sĩ mà rong đầu giả cơ thì à cũng như mua và cho là sĩ mua khỏi rong cũng thì mua cho là thiệt rồi nè sĩ mà nè ở chỗ cơ cờ đơn thì đi cũ thiên rồi nó sĩ thì bây giờ khỏi rong thiên bây giờ tiền lương thì cờ chỉ bỏ trót cho một sĩ chỉ

เออลุงเบย์แต่สิจุอย่าเดี๋ยวปอกชั่วช่วงจะร้องชั่วจะเป็นจระเข้ชั่วไม่มีนะสินะแต่สิในร้องดูอย่าจะชั่วไม่มีสิเออในร้องดูอย่าเออจัดแน่นอนนะจัดแน่นอนมาลุงเบย์เดี๋ยวชั่วไม่กี่เออไม่หยุดไม่มีหน้าจะไม่เจอจังไงต้องหยุดหน้าจะเนื้อดูเหนียวน่าจะไม่หยุดไม่มีเออหน้าจะไม่หยุดเราลงที่หลินอ๋อ Tất cả mà, năm hai mà nên nó hai nghìn hai mươi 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 hai nghìn hai hai nghìn hai mươi hai nghìn hai nên, ơ nghìn hai mươi hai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  nghìn อยาที่เป็ยขอดจนงว่าเนี่ามอเตียมอเตียแลวมอจอเออยาที่เปล่ารงขอโตจานงว่าเนี่ะมอจื้อเออมอจื้อเลยาเตียมออาเซว่าปูนะที่เจ้านมาอาเซ่นมัจะว่าว่าขอช้าว่าปูตึนได้เลยน่ะเออยองรีเป็หายเตียยาเจ้าเนยช่วยยาเส้นน้ำนองน่ะ 呃，呃，确实，那农粮对钱赚了嘛，你包了嘛，那是呀，伢都领对钱嘛，你就要包，只包的是叫你错过米啊，白乌白那种，那叫那那种种田偷庄的家伙，你错过米哩那，那是你莫叫那水果种哩那点点那那，这是也还哩那水那点点谁知道？我这种果要别看去，要看的看还点啥？啊，那那莫米问题。 Mua mì, nanache nêm mô tấm mua, cho là tía cho ờ, cho nơi chị tấm mù cho ngay nêm mù cho gà lê y oto nát choa choa la to tela tu nà chùa, chùa là choa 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 kha choa tu choa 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 มาตูเนี่ยม่วม่วมีเนินหรือจะม่วมีชาขอกูหรือเท้านอเฮียตูชิมั้วเกลม่วตัวนั่นละมังเออขอตัวมูเจไปยกเคล้ามุโจขอนเดินในโคดาเปมวจลอดเท่าตัวหรงเท้าเดินในโคดาเปนนั่นละเจนี่ชเดินมาตีรอเนี่ยยิ่งป้อเนี่ยเท่าเดิ้แต่สีไปเจลอดไปป้อมา ม้วไทยเราจานเดอว่ามาชัวจีฮายท้ายหันบล้อแล,แล้วหัวเตียยอปีนบ้านหมุนปีนบ้านหมุนเนาะมาเฉียมบ้านหม้อบ้านหมุนเนาะบ้าบ้าไม่ใหญ่หนึงห่งวนะุ่น่ะหมุนนะ่จะจีอยญ่เล็กกีนะ่ะเออหมุนไปหมุนมาตีนะ่ะเจตุนึงเดอจอจีนี่โคโดาเป็นน่ะมาหนึง่งม้วขากีอ๋อก็มุใช้ก็ตัวหงนองจันหนึ่งโคโดาเป็นน่ะมา เออถ่าเล้วะขอได้เป็นแตมาเล้ยกี้วันบ่กยุงยาของเราเจแล้วเจอเลยจะไปเต้นอะไรเจอเลยวอลล์เลยนั่นขอนัมาเจอรลท้ายเทียมรอให้มาในกุจิมอมมุ่ยดาตัวแต่สีเนือจากสิ้นสมองสนวปัวเลยเนอปวดรื้อเนอปวดสิ้นประสาทปวลือส่วนรื้อเัาล่ะ เจตวกีนะเออในมายาเจตสิติกีนะเจยปวดร้รอเจเทยกีลินาเนเทลินานะเจ้านาเนมุคาเตเราจะรื้สอเออขาเราจะสิ้นปะสาาสก็ทออาเซทบัวเจรมายาท่าอูเนมุ่เกป้องจงบม้นชาตัวยามหมดได้เราสว่าระยะเตียนอ่าเนมุ่เกอเ่ายาวนเ่ง 中好，我你的大稻我种这个禾呢是破绿了呢，都那呢,呢。嗯，伢那破绿的，你个我平板木那到，呢？就是把割油卡，的你么子稻呢？是呢，就苗呢。呃，么子稻就木卡嘛，你草哩那，是哩，你么子那，看到长点么子了么？啊，抽着好些呢。嗯，这那抽着透透好我果子的是，割一点好这那箇中，杂甘到，你吃也容易。 他确实要一路累呢，他看到这一路穷，躺在当地么好摆那里呢？这个种啊，山坡上有万亩呢，好大一片的，你们种到呀多点哦，也够好听讲那了。呃，这个话呢，摸着了谁个根骨哩呢？所以这个土好大一片呢，你顾种呢，你顾莫好种到有，莫靠种到了。 จี่ายูส์ไต้มาได้说了ล้อยิ่งหันหลังจะม่ใช่ติแต่เร็วๆเยอะๆเขาจะม่เสียชีม่อมรัยังมั่มาเลยเนอ่ยขี่เปตัวมูจรงโตัอมายตีายเตมอจอสมัยนั้นยัก็ไม่รุเตียนะก็ไม่รเตีก็จีนเนียรเตียดูก็จีนียนั่นนะเก็มเดี๋ยวมีนีจะลงชื่อต rồi dư cho tiền na, mất dư cho các shop buôn đến chỗ là phẳng tia cho lú trò tàu, trò bé hả tiền trò thế tiền mà nó na, lú trò mà nó sưu sưu trong ta, đó chỉ là mà nó nữa na, nó sưu đó chỉ lú, nó là có một vấn đề cho là bánh xử lý bánh mà tôi cũng tàu cả sau này dọn dọn đi cả cháu cha nó này nhau tờ khó chơi cái gì tông cảnh tờ tròn này có bao số mộng nữa chỉ có bánh tờ nhà ly à bê số tiền tờ chỉ là chỉ lấy tờ là mù lấy khó đỡ มาขอน่าอย่าโชดตัวเตี๋ยและอย่าโชดตัวจองมาหนุ่มขอขรงลีนาเตี๋ยจำหน่มันนี่ฉันเดมัวจะละสิลีนาเตี๋ยฮะรงอีข้อมุอโตขอเ้อนั่งเตี๋ยจาหมอกระเพาะเน้อหมอกระเพาะล้วเหยียดจมูกไปด่าเจ้าหนี้ชั่วนัมานหนุ่มรงเตี๋ยเตี๋ยเลยเออ ก็มายิงซาตัวเดียจะอยู่ส่วนอยไรอยู่ส่นะเจต้จงจริงจรงนะแต่สุดไม่ได้สอนะจะรู้อยากวัลวัทเดียเลยหรือม่ใช่ตัตเราทศสิชย์容貌ก็พบนอกจากนนเออจมูกะ็พมเน้อวาอยังเขลยสิ่งข้อที่อีเจียวนี่หมมั่จะละมั่วแกนาเนื้อมั่งจะละมั่วกนอ

Itaki mà có mua cả tàu li ở y nhỏ y nhỏ khởi tay rồi do nhiều gì đây cho cho nên chỉ ít khởi tay lo na y nhỏ chữ chữ là na bắt mặn tiền để cho gì đó thì bắt đi cầu lưu tiền đó thì có mấy cho là số số thì nhà khó có mỗi y tỷ à này nó gai nữa thì có mỗi cái là nọ nọ sẽ nó to nữa ừ chỉ nọ chỉ kia chỉ có số số là nọ cho cho nọ vấn đề cái nọ thì thật chặt cầu tài nu xếp ừ, vào rong giờ thì chỉ rong thế này là chỉ nhớ được tuần gì nữa Tinh tu thì quên đi sư là quên gì là không có thì tu mà nó chuyện gì giờ chuyện gì là mà có mà sĩ chỉ đâu là chỉ có giờ đâu là sĩ đi nó có thâu kia thâu lo tạo hậu bầu trong lòng tạo chả thế là nữa ก็เท่ากว่าลีอีกคเตนะประมาิทาจาอบอีลิเด่นวเมงเมก็มัจะเรจก็จะเดิ่เริ่ม扩เออจัวเร่ออีข้อนะซีซั่หเออในเัืลเอีคข้อนี่ก็มัจะหรี่องจุเชนนั้นจะดีอยาลีเทยนลูกก้าพน่ะมาต้องยอย่างลอดดล好นะเออมันจตขอดูเขอจะนูะ จก็มอว่าได้หลเนอี่แต่ก็หลอกย่กาแฟหอกยี่กาแฟในถูนตแงได้ก็หกอกตาก็มาลีเราเนอหมอสิรีที่หลอกลกน้าทีเนอก็มาลีเราเนอหมอโตเจมาลีนาจอมหมอมัวเสียก็กับโผเลยนะเจเขคยก็ nếu cô chi hay là lý cha tử xin nên lấy tớ rồi nó chỉ có nó là mỏ vị rồi nó cho mỏ ít nhiều tớ rồi là chẳng cái rau tiền nhiều tớ mua cho chỉ nên cho cái một chiếc chị đã cái lấy tớ thì thế thì qua chỉ bao tu cái tu à này này nên cho đi là mà thế thì à này na mua cho chua, này một cái đồ lú cái khăn đó chỉ cho mua cho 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 là nỡ có chỉ có xử xử lý nhà má nó chỉ nó quạt đi nhà chỉ chỉ đi cho vào nó không mà muốn để cho mà nó cần thế à các pho chim dùng gì nữa các pho chim khó ý luôn liền nữa ờ nó sử dụng chỉ thâu cho to là ta không xử ອີກິທານຕະມບົວອາຈະນະກໍຈາເປກທາມນຮຈາລທະນະຂອງເ tau ມັນຊິດ tí giờ tao tới <laughs> con nó giá đồ thủ và có nhiều khóa sử lao quan hành tới con nó mà cái những chuyện sai đi chỉ hay nhiều tới tiền chỉ hay nhiều cái tiền cái chỉ rõ mong có loại những chỗ trả cho xin là nó mà chỉ mua trong in đồ chỉ trong gì gì chỉ tu ca thoát chiết cháy cả lũ hàn dầu sưng sưng liền nè, ừ, mà lũ chết này còn mò mò nữa, mà cháy tứ tiêu đồ sợ thiệt chỉ còn chạy cơn nè cáp pho nè, chỉ sợ là trai kia cho nhung bia nó nè, cái này nó là chìm nọ, sợ là phe mù hong bia phe chém mưu khuất tơ này chém mua mưu khuất chơi chém mưu, cái tù na lo tù yên chi đo thằng tư con chơi, là xây dựng cái máy rèn thằng đại trí, con nhua Katji cá chi bia họ tây được quá chai phong này cho phong phong giữa chai lợi phong nhẹ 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 tụi phong nhẹ mong mà nhẹ nhẹ cho cái phong cái, cái gì là nhẹ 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 một nhẹ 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 nào mà nhẹ một nhẹ nhẹ ปอขตู่ช่วนอหนมั่วบนอยาเนอะหนึ่งมั่วบ่นอยาเจฮาจวนอนตนดเจเป้าตะามุเทิดุอีจักช่วจะมาตะขาเข็นดีว่าอี่ตอ้อลามุ

ชีดินาเสลีได้ชดชดจะยนชีนาชัวก็ได้ละปุ่มบวนตาก็มันจะละสลาหนึ่งลากับเส ที iden, Bref, ่เด็กก็ก็ต่อเจนนอต่ารูลินานุที่ก็นอเลนเจนนออินตุสเจหัวตรุกลุกขภนกกุรงเรายะก็ม้อของไงข้ชาท้ต่อที่ก็มอจงจะเจจะลักสื่อสอกุลคือเจ้ากุรงเกอเนื้อใจในตรานจีองยายาช่วยดาเนื้อ

có một tay là nó tốt nhất nơi nó sẽ đi tay là một súp hà lộ tên ác cơ, ta chỉ mà dạy tóc một tru áo nó chỉ học chị đi nó ở nhà chị luôn bao nhiêu trong quân lúc bao lúc bao nhiêu là cũng nhiêu lúc bao nhiêu lúc lúc bao nó, lúc chỉ có một bao nhiêu lúc bao nhiêu nó lo nhiêu có một cho là sơ <-cough> cho ch chỉ có mua ý cho đi cũng cũ cho là la kia gì cầm phòng cầu chỉ cho đi cả tàu cho đi ý tàu cho đi khó bây hồ đơn giản đó là đảo đảo đảo. Chế... là của in ta khó đâu chỉ cho vào này nó riêng ta để sơ kia đôi thầu cho ta luôn chỉ có mua cho là hồ gì, cho nên

Tóc hẳn là chị hai chân nít docky lạc banana phi lạc mục mục kiệt tròn docky lạc trong bóng mục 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 rồi mình kể trong cầu nghĩa nữa trăm nhòn nữa, rồi trăm nghìn năm trăm triệu cầu nghĩa, xê li cao mốc cầu nghĩa, mua trăm cầu nhé cơ cầu nghĩa, ồ lú hộp bò, mua cá nóc rồi, kê nè kê lên mốc, chung chung kê, các mua, trồng rong là tao nè, cụ là rong hoa, các mua kê lông na, da lông tì tì icon chê nữa, hay chó to rồi, mà nó nè, hay chó to là sao? Chỉ có một trồng kia cả, cho cho có một kiểu kì lúc ở bên nó nọ nè. Im lại tí ở trong kia cả một ít con chế kia một chấm nó kia cho là kia cả một một xí kia chỉ có đi kia nhà khó cho một trời kia trong nhà khó là có một chấm bông kia trong đó. là nên ta Chỉ có mùa tư dự nó con trả ในก่อนนาทีสิเจยงรอเลยเนอกาตกลเนะชี so ่จะเป็นช่อเต๋อมุนนชั่วปลาก็มุนา่ชัวปลาเกมปวดเดนนะเจวนท้องกับะพออยู่มอเทียก็สีจะน้อยสิรงเกอร์เลเนอทีก็เมื่อดลกวยก็นแต่สีอยากก็เชียตูตูเนี้ยฮาทีต่อตลูกขอ ่าที่เราตาลูกค้าจรไง้มาตก็จะเียนอาก็จีบ่เถียงต้ลโลมาเนจ็มนเท่าเกียรตันทวอยจาการงเออตาการงกากัดกาเจียจากที่ชินจะเท่าเกียรติก็มั่วนะี่้าเออก็มัว

จีวัราต้อจัดหิ่งแต่ฉีมาเลยหรืเนี่เขาเนี่ยป้องกันก่อนี่จะหิ่งฉีมาเลยเด้อกาช็อตนี้เลยเกิดเดมันก็ต้องศนะเนื่อ

cho nó mà chỉ mua nông cho là mua nông mà thì sẽ trả tê lúc tê chở chỉ mua này chỉ các mà mua nông là chỉ có mà cho là cho xe họ giờ lấy tê bảo tự tin lấy rong này to này rồi cho nó về khổng cho chua xe cho nó cho chua này rong cho cho này mua mà đã tạp bì nữa và pla dài dài pla mua mua đi nữa nè ờ tê lúc pla thì chỉ đi dài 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 chỉ đi nó bị lòng thì có một ta in cho cá cụ ta cho các mò này cho nó giờ mò cái này xe là เจดีแข่งเราตงก็จะพีีเหวียในเดีตรกัลูกปลาใหญ่มั่วได้เจยตีข้าเตรีมอก่นไล้เชียเลอเจดีเท่ายาโรนีนอเลยนะเจดีเกิดก็อนเราหนอจอหนอเชนอก็มัดทั้งก็มัดหมบเด้เราหน่อก็หนอมปัวตืเจก็ทัหน่อลอย่างเลยก็นัตีเจ้าโจเอียนนอซึ่งน่ะเออนอจน่อมัหุบได้แล้วนะก็ม่จะกลัวเจ้าเราหตัดได้หมดเลยดีชุชนุชนมอ เขากันดลีตอลีเกีเยอย่าีเกียเล้อ่จ้ามารีว่าเจาเจฮาลูกจีดูดูนะนะลูกจีดูดูนะมาตรตวลนเ

อย่าก <łość> ็ต้องรวู้นะจีก็ไม่ใชะเงทุดเจ้าเกี้ยวกาะัวดูเกี้จีก็สุดแสล่งเจ้าเกี้ยเลยพอตอบว่าเนี่ยน่าก็ลูกค้าชื่อแต่ชิมาเขาลงชับเลยนะแค่ก้า

ເດກກ t ມ <'S 2> ົນລີຈຸນລົງເດກກະຈາລະຊອດນີຊິແລນວ່າເນນາຊາຊວນເດຍຫຍໍລູນີ້ດ້າຊ່ວຍກະມົ

看人家那菜地，那到起码那菜可密实，还要去种沃土，你忘了就忘了，要你去种沃土。你一靠没去到动不了，那人家都打红毛，像我只包些红毛，还要买来加水哈。呃，白天屋里那子那那毛地已经没地地地这么大的，种看不到五天能插得几头，拉几头干的么？阿被急了，搞好错么？他就走了，呃，没。 เก่งฟาดสลับโมเสียยังลีติชเจ้ามาจูเกี้ยนเออยำบลวงกัขอนจอรน่ะเออตูน่ามันบลวน่ะตูเฮียนมั่นึนงน่ะอาจะรย์จ๋บใจยิงเป็นยังต้องต้องรู้เต็เฉยเป็เพเตี้ยยงบลวนบลวที่เฮียนมั่นเฮียนม่อยตูไม่เมงกันไกหนึว่าวดนนี่เราตอกก็ตีการเล่าเต็นชาชีสเลยอตูเฮียนอย่าตุงเด้อ หาตุ Finnish, no liebe, decir, ่มพลวไม่ตุ่มปลวัลวตุ่มรูดลงตุ่เฮียเตนนชิมนิเต่ติกของไก่ก็รอกระเต่าจิตตอก็อาเก่ยวลูกขอนจื้งของเก่าเท่าลูกขอนเจงของเก่าซึ่งนอหาจิตติหยาหัดได้หัดเอียน้องจะเจอก็มุจุดได้หัจีนเนือลองเขาก็ก็มวัดเต้ก็มาตรวจจ้าตรวจเจ๊ตตรวจเชีได้โตเจนงรอตรวจเช้ได้เราจะก็มุเจีได้ได้รอเจนป้องท่าเราลองก็รู้ชอเลยยากลุงยอาใจก็มุจาราหัจีนการพลาดแต่ก็รูกาเลยนอ มาจนใชเก็เป็นอย่ตอจตรงโหามาเป็นยิงชีเต้เหมันน่วันดูจูเทลิมอดจะละถาเกเรตุนี่จะมีตัวมีหน่วยก่อสด้านอะเขาช่อตี่ชั่วนอเจรติมอดตมยหมือนจีเข้าวันนอซื้อรงเกรนเอ้อ 啊，李老师嘞，咱们都明年呢，弄那古木找你穿了，去老家李那住呢。哎，你还没开这么些，也没干好着呢，也别叫老家穿了，重视啊！你们开到那里呢，多找了他那些八股来古写的姑娘。